สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยอ่าเรื่องสระคงรูป สระลดรูป และสระเปลี่ยนรูปจากที่ครูป๊อปได้ส่งคลิปอ่าของคุณครูท่านอื่นให้นักเรียนได้รับชมฟังมาสองวันแล้วนะคะ คราวนี้อ่าเรามาทบทวนดูนะคะว่าเรายังจำได้ไหม สระคงรูปหมายถึงสระที่ผสมกับพยัญชนะก็คือพยัญชนะต้นอ่าสระแล้วก็ตัวสะกดและอาจจะมีวรรณยุกต์บ้างนะคะ แล้วมันยังคงเป็นสระรูปเดิมค่ะ ก็คือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย มันไม่มีการหายไปเลย ได้แก่สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอุ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเอือ สระเอีย เช่น กาม กออามอกาม หออาบอหาบ อันนี้คือสระอานะคะ จิบ จออีบอจิบ หออีวอหิว นี่คือสระอี ต่อไป หออีบอหีบ มออีดอมีด อันนี้ก็คือสระอี อ่า ต่อไปศึก สออึกอศึก หอมออึกอหมึก อ่า ปลาหมึกเงี้ย ศึกพระนะคะ อ่า ต่อไปทุบ ทออุปอทุบ หออุบอหุบ นี่คือสระอะไรคะ สระอุนะคะ มูก มออุกอมูก ลออุกอลูก นี่คือสระอู ต่อไปค่ะ ทอเอเท กอเอเก นี่คือสระเอ อ่า มีสองตัวเขาเรียกว่าสระแอ ต่อไปเลยนะคะ กอแอแกไม่เอกแก่ มอแอแมไม่เอกแม่ อ่า ต่อไปค่ะ อ่า สระโอ ตอโอโต กอรอโอทอโกรธ อันนี้นักเรียนต้องออกเสียงคำควบกล้ำด้วยนะคะ เพราะมันเป็นคำควบกล้ำแท้ ควบกล้ำแท้กอรอ ต่อไปค่ะ สระอค่ะ ตออตอ บออบอไม่เอกบอ อ่า ต่อไปค่ะ มีเอ มีอือ มีอ คือสระเอือ รอเอือเรือ สอเอือเสือ ต่อไปค่ะ มีเอ มีอี มียอ เราเรียกว่าสระเอีย มอเอียเมีย สอเอียเสีย ต่อไปค่ะ สระลด ลดรูป ลดรูปเป็นยังไง ลดรูปก็คือสระที่มันผสมกับพยัญชนะ สระและตัวสะกด และวรรณยุกต์ อ่า และสระมันก็มีการลดรูปเดิมไม่ให้เห็น หรืออาจจะเห็นแค่บางตัว อีกตัวหนึ่งก็ อ่า เปลี่ยนเป็นตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้แก่สระอือ สระโอ สระเออ สระอัว เช่น ตออือนอตือไม่เอกตื่น เห็นไหมคะ อ่า เปลี่ยนจากอะไรคะ อ่า ตัดออ่างทิ้งแล้วก็เติมนอนหนูเข้าไป แค่ อ่า แต่ก็ยังมีสระอืออยู่เห็นไหมคะ ต่อไปกรออือนอกลืน อันนี้เป็นคำควบกล้ำแท้เห็นไหมคะ ควบกล้ำแท้กรอ อ่า เราก็กระดกลิ้นน้อยๆนะคะ กรอ ต่อไปนอโอกอนก อันนี้คือสระอะไรคะ สระโอใช่ไหมคะ มีโอกับอะ อ่า ทำไมหายไปเลย หายไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่หายมันจะออกเสียงไม่ได้ แต่เวลาเราอ่านเราต้องอ่านว่านอโอกอนก เราไม่อ่านนอกอนกนะคะ อืม ต่อไปค่ะ ตอโอบอตบ อ่า ต่อไปนอเอยอเนย อันนี้คือสระเออใช่ไหมคะ มีเอมีอ ก็ตัดออ่างทิ้งค่ะ แล้วก็เติมยอยักษ์ แล้วก็ตอเอยอเตย อ่า ต่อไปค่ะ มี มี มีไม้หันอากาศกับวอแหวน เราเรียกว่าสระอัว ชออัวดอชวด สออัวนอสวน อ่า ต่อไปนะคะ สระต่อไปคือสระเปลี่ยนรูป สระเปลี่ยนรูปคือสระที่ผสมกับพยัญชนะ สระตัวสะกด และวรรณยุกต์ และสระมีการเปลี่ยนรูปไปจากสระเดิม อ่า เปลี่ยนรูปไปจากสระเดิม ได้แก่สระอะ สระเอะ สระแอะ สระอ และสระเออ อ้าว เด็กๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า อ้าว เมื่อกี้นี้สระลดรูปมันก็มีสระเออนะครูป๊อป อ่า เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมสระเปลี่ยนรูปมันถึงมีสระเอออีก อ่า ที่มันไม่เหมือนกับข้างบนนะคะ เช่น จออะบอจับ กออะดอกัด อ่า นี่เปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนสระอะเป็นไม้หันอากาศนั่นเอง แต่เราไม่ออกเสียงว่าจอไม้หันอากาศบอจับนะคะ ไม่ได้นะคะ ต่อไปจอเอะบอเจ็บ เปลี่ยนจากอะเป็นไม้ไต่คูนี่คือสระเอะเห็นไหมคะ อ่า หอเอะดอเห็ด ต่อไปอันนี้มี มีอา มีแอ มีสระเอสองตัว สระอะเราเรียกว่าสระแอะ ขอแอะงอแข็งเปลี่ยนอะเป็นไม้ไต่คูเหมือนกัน แต่ว่าสระแอะเนี่ยจะมีไม่มากนักนะคะ ต่อไปชออกอช็อก อันนี้คือสระอใช่ไหมคะ สระอเนี่ยมันรูปเดิมมันก็คือจะเป็น A เป็น R เป็นอะ อันนี้ก็มีน้อยนะคะ ก็เปลี่ยนจาก จากสระอเนี่ยเป็นออ่าง แล้วก็ไม้ไต่คูแค่นั้นเอง แล้วเราก็เติมก็พยัญชนะเอ่อตัวสะกดเข้าไปนะคะ อืม พยัญชนะก็ยังอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม พยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปดอเออนอเดิน อ้าว คราวนี้เรามาสังเกตตรงนี้ อันนี้นอเอยอเนยสระลดรูปใช่ไหม มันผสมด้วยมาตราแม่เกย แม่เกยคือมันได้แค่มาตราแม่เกยคือตัดอทิ้งแล้วเติมยอเข้าไป แต่อันนี้พอมันเป็นสระเปลี่ยนรูป มันตัดอทิ้งแล้วเติมสระอิเข้าไป เห็นไหมคะ ตัดอทิ้งแล้วเติมสระอิเข้าไป เป็นดอเออนอเดิน กอเออดอเกิดนะคะ